นกป๊บ <laughs> วางแผนนะคะวางแผนการวางแผนชีวิตการวางแผนธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างธุรกิจไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่นะคะ Year ปี 2025 มาถึงมือทุกๆคนแล้วนะคะการวางแผนธุรกิจ ก็เหมือนการสร้างบ้าน การสร้างบ้านการวางเสาเข็มการวัดแผนที่การตอกเสาเข็มการ ขุดเจาะ วางแผนนะคะก็เหมือนการสร้างบ้านนะคะ เหมือนกันนะ คุณไม่มีความรู้ คุณก็ต้องจ้างเขาใช่ไหม พอจ้างเขาเสร็จเราก็เรียนรู้จากเขาใช่ไหมคะว่าการสร้างบ้านเนี่ยมันสร้างยังไงนะคะเนี่ยพี่เข้มก็เรียนรู้จากการสร้างบ้านเนี่ยมันสร้างยังไงนะ เรียนรู้จากช่างทุกอย่างไม่ว่าช่างทุกแผนกนะคะ การสร้างธุรกิจก็เหมือนกันเหมือนกับการสร้างบ้าน ซื้อที่ดินเสร็จเราก็มาดูที่พื้นที่พอพื้นที่เสร็จเราก็มาวัด วัดเสร็จแล้วก็มาเจาะขุดหลุมลงเสาตอกตอหม้อเทคานคานคอดินก่อร่างสร้างชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ถึงชั้น10ชั้นที่100นะคะ ไม่มีความรู้ต้องเรียนรู้จากคนที่เขาเป็นเรียนรู้จากคนที่เขาเก่งเรียนรู้ที่เขาคนที่เขาสันทัดจากทางธุรกิจทุกแขนงนะคะบอกได้